บทที่124หญิงสาวที่หอมและอบอุ่น เหล่าลูกน้องของหลิวข่ายล้วนท่าทางเฉยเมย ไม่ได้แปลกใจเลยสักนิดเดียว เหมือนว่าเห็นเหตุการณ์ลักษณะนี้มาจนเคยชินตั้งนานแล้ว หยางเฉินตกใจอยู่บ้างนิดหน่อย คาดไม่ถึงว่าหลิวข่ายจะโอหังเช่นนี้ ถึงแม้ที่นี่จะเป็นเขตอิทธิพลของเขาก็ตาม แต่พอเสียงปืนดังขึ้นเขาก็หนีไม่รอดความเกี่ยวข้องเช่นกัน หวังเฉียงอยากจะหันปากกระบอกปืน ทว่าไม่ทันเสียแล้ว เพราะในสายตาของเขาไม่มีความหวาดกลัวแม้แต่น้อย มีเพียงความเกลียดชังสุดๆและยังมีความไม่ยินยอมอีกด้วย ปึก ชั่วขณะนั้นที่นิ้วชี้ของหลิวข่ายกำลังจะเหนี่ยวไกปืน ทว่าทันใดนั้นไพ่ใบหนึ่งก็ลอยออกไปด้วยความเร็วที่เร็วมาก พรึบ เขายังไม่ทันได้ลั่นไกปืนมือที่ถือปืนจากข้อมือขึ้นมาถูกตัดจนขาดปืนกับข้อมือหล่นลงบนพื้นพร้อมกัน ด้านข้างยังมีไพ่โป๊กเกอร์เปื้อนเลือดสดใบหนึ่งด้วย อาร์คแวบเดียวเสียงร้องโหยหวนที่เจ็บปวดดังก้องทั้งห้องส่วนตัว สายตาของทุกคนตกอยู่บนตัวของหยางเฉินกันหมด ในสายตาของพวกเขาเต็มไปด้วยความตกใจกลัว ไม่รู้ว่าตอนไหนในมือหยางเฉินถึงมีไพ่โป๊กเกอร์จำนวนหนึ่ง ในเวลานี้เขากำลังสับไพ่เล่นไม่หยุด บนศีรษะล้านของหวังเฉียงเหมือนถูกน้ำลาด น้ำเหงื่อไหลลงจากศีรษะไม่ขาดสาย ไหลเข้าในดวงตา จากนั้นเขาถึงได้กระพริบตา เวลานี้เหล่าลูกน้องพวกนั้นของหลิวข่ายสั่นเทาไปทั่วทั้งร่างกาย เมื่อสักครู่หวังเฉียงใช้ปืนจ่อศีรษะของหลิวข่าย บังคับพวกเขาให้วางปืนลงบนโต๊ะให้หมด เวลานี้กลับไม่มีใครกล้าไปหยิบสักคน หลิวข่ายกอดมือข้างขวาที่ขาดเจ็บจนนอนกลิ้งไปทั่วพื้น ไม่นานเสียงร้องโหยหวนก็หยุดลงฉับพลัน ด้วยอาการหมดสติสลบไปทันที หลังจากที่หยางเฉินตามหลิวข่ายเข้ามาในห้องส่วนตัว คนที่มาดูเรื่องสนุกมากมายล้วนรอดูบทสรุปอยู่ข้างนอก ไม่รอให้หยางเฉินออกมากลับได้ยินเสียงร้องโหยหวนเสียงหนึ่งดังขึ้น กล้ามาก่อเรื่องถึงถิ่นของหลิวข่าย ยังไม่เจียมตัวเองเสียจริง ตอนนี้เสร็จแล้วเดาว่าคงโดนหลิวข่ายฆ่าทิ้งเรียบร้อยแล้ว เสียงนี้ฟังดูยังทรมานจริงๆด้วยดูแล้วเจ้าหมอนั้นคงได้รับบาดเจ็บหนักทีเดียว ไม่อย่างนั้นคงไม่หยุดคำรามไปกระทันหันหรอก เสียงร้องคำรามหยุดลงดูท่าทางน่าจะสลบไปแล้ว คนที่มาดูเรื่องสนุกด้านนอกประตูต่างพูดจาแบบเวทนากัน เพียงแค่อ้างอิงจากเสียงร้องโหยหวน ความจริงไม่มีทางสรุปได้ว่าเป็นใครร้องออกมา แต่ภายใต้สถานการณ์แบบนี้ไม่มีใครคิดว่าเสียงร้องคำรามนี้จะเป็นเสียงที่หลิวข่ายร้องออกมาเอง ฉินซีที่เดิมทีกังวลมากอยู่แล้ว เวลานี้ยิ่งกังวลเข้าไปใหญ่เธอรู้จักเสียงของหยางเฉินเป็นอย่างดี เสียงร้องนี้ไม่ค่อยเหมือนของหยางเฉินเท่าไร แต่ในห้องส่วนตัวนอกจากหยางเฉินแล้ว คนอื่นล้วนเป็นคนของหลิวข่ายทั้งหมด ฉินซีไม่สนใจอะไรมากมายอีกต่อไป วิ่งเข้าไปหมายจะพุ่งเข้าห้องส่วนตัว แต่ว่าหน้าประตูกลับมีบอดี้การ์ดของเมืองคิงเฝ้าอยู่ เดิมทีเธอเข้าไปไม่ได้ นายชื่ออะไร ทันใดนั้นหยางเฉินมองทางหวังเฉียงที่หน้าตาตกใจกลัวพลันถามขึ้นมา ตอนแรกที่ปู่เย่เฉิง หวังเฉียงรู้สึกได้ว่าหยางเฉินไม่ธรรมดา วันนี้ใช้ไพ่โป๊กเกอร์ตัดข้อมือของหลิวข่ายจนขาด ยิ่งพิสูจน์ความคิดในใจเขาได้อย่างกระจ่างแล้ว เวลานี้พอหยางเฉินสอบถามมาเขาสั่นไปทั่วตัวเสียง ปึกทีหนึ่งคุกเข่าทั้งคู่ลงแทบเท้าของหยางเฉินอย่างแรง ก้มศีรษะลงพูดด้วยน้ำเสียงที่ทั้งเคารพทั้งหนักแน่น ผมชื่อหวังเฉียงครับ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปขอติดตามรับใช้คุณหยางเพียงผู้เดียวครับ คนอื่นๆเห็นสถานการณ์นี้ต่างทำหน้าตื่นตกใจ หวังเฉียงไม่มีอำนาจจริงในเมืองคิง ปรมาจารย์ที่สองก็เป็นเพียงตำแหน่งในนามอันหนึ่ง แต่ก่อนหน้านี้ตอนที่เขาควบคุมปู่เย่เฉิง ยังเป็นบุคคลที่โด่งดังในโลกใต้ดินที่เมืองเจียงโจว ตอนนี้คาดไม่ถึงว่าจะคุกเข่าลงแทบเท้าชายหนุ่มคนหนึ่ง ถึงแม้หยางเฉินจะใช้ไพ่โป๊กเกอร์ใบหนึ่งตัดข้อมือของหลิวข่ายขาดไป แต่เดิมทีพวกเขามองไม่ชัดว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เพียงคิดว่าไพ่โป๊กเกอร์คือของบังหน้า สิ่งที่ตัดข้อมือหลิวข่ายขาดที่แท้จริงน่าจะเป็นของอย่างอื่น ดังนั้นถึงแม้พวกเขาจะหวาดกลัวหยางเฉินแต่จะไม่เป็นเหมือนหวังเฉียงที่คุกเข่ายอมจำนนแบบนั้น ถึงแม้ว่าหลิวข่ายจะมือขาดไปข้างหนึ่ง แต่ยังมีชีวิตอยู่อาจจะควบคุมเมืองคิงได้ใหม่อีกครั้ง หยางเฉินไม่สนใจยิ้มจ้องหวังเฉียงพูดว่านายลุกขึ้นมาก่อน ครับคุณหยาง หวังเฉียงตอบกลับด้วยความเคารพนอบน้อม จากนั้นถึงลุกขึ้นยืน เวลานี้หยางเฉินค่อยๆลุกขึ้นกวาดสายตาที่สงบนิ่งมองทุกคนในเหตุการณ์ ทันใดนั้นก็พูดกับหวังเฉียงว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเมืองคิงให้หวังเฉียงเป็นคนจัดการ พวกนายใครมีปัญหาหรือเปล่า หลังจากได้ยินเข้าหวังเฉียงดีใจยกใหญ่ในใจเขามั่นใจว่าหยางเฉินไม่ธรรมดาแน่นอน และเลื่อมใสต่อหยางเฉินอย่างยิ่ง จึงตัดสินใจเอาไว้แน่วแน่แล้วขอเพียงมีคำพูดนี้ของหยางเฉินอยู่ วันหลังสถานบันเทิงทั้งหมดของเมืองเจียงโจว เขาก็คือราชา ลูกพี่ของพวกเรายังไม่ตายนะ พวกแกอยากจะมายึดครองเมืองคิงแล้วหรือ พูดได้ช่างไม่เห็นหัวพวกฉันกันเลยทีเดียว หยางเฉินเพิ่งพูดจบถูกชายวัยกลางคนที่หลิวข่ายเรียกว่าเจ้าสามเอ่ยปากพูดขึ้นฉับพลัน ในน้ำเสียงเต็มไปด้วยการเหยียดหยาม ในเมื่อแกมีปัญหาอย่างนั้น หยางเฉินเอ่ยปากไม่ทันพูดจบไพ่โป๊กเกอร์ใบหนึ่งที่คีบไว้ระหว่างนิ้วทั้งสองก็หลุดออกไปในชั่วขณะนั้น ฉับ แกตายซะเถอะ หยางเฉินจึงพูดคำที่เหลือออกมาอีก สายตาของทุกคนมองเข้าไปทันทีเห็นเพียงเจ้าสามเบิกตาทั้งสองกลมโต บนคอปรากฏว่ามีเส้นเล็กๆสีแดง เส้นหนึ่งขึ้นมา ฉับพลันก็ค่อยๆมีเลือดสดๆไหลออกมาจากในเส้นเล็กๆนั้น ภายในวินาทีสองวินาทีสั้นๆเลือดสดๆปริมาณมากก็พุ่งทะลักออกมาทันที ร่างกายของเจ้าสามล้มลงไปตรงๆ หลังจากกระตุกอยู่ครู่หนึ่งในที่สุดก็หยุดการเคลื่อนไหว ดวงตาทั้งคู่ยังถลึงกลมโตอยู่ด้วยความหวาดกลัวก่อนสิ้นใจ เมื่อสักครู่เหล่าอันธพาลเมืองคิงยังสงสัยที่หยางเฉินใช้ไพ่โป๊กเกอร์ใบหนึ่งตัดข้อมือหลิวข่ายขาดได้ยังไง ในวินาทีนี้ข้อสงสัยทุกอย่างล้วนมลายหายไปสิ้น ในสายตาหลงเหลือเพียงความหวาดกลัว หวังเฉียงหายใจหอบใหญ่เช่นกัน รู้สึกหัวใจของตนเองจะรับไม่ไหวแล้ว เพียงไพ่โป๊กเกอร์ใบเดียวสามารถตัดมือคนขาดได้อย่างง่ายดาย แถมยังตายอีกต่างหากจากแม่เจ้า นี่คือสิ่งที่มนุษย์สามารถทำได้เหรอ ตึก ผู้คน10 กว่าคนแย่งกันคุกเข่าลงบนพื้นแบบกลัวล้าหลังเพื่อน แต่ละคนแย่งกันพูด ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปพวกเราจะทำตามคุณหยางเพียงคนเดียว เชื่อฟังคำสั่งของคุณหยาง หยางเฉินไม่ได้มองคนเหล่านั้นสักนิดเดียว แต่ว่ามองทางหวังเฉียงเอ่ยปากบอก ชีวิตของหลิวข่ายฉันเหลือให้นาย ครับขอบคุณคุณหยางมากเลยครับ หวังเฉียงรีบตอบกลับ เหตุผลที่หยางเฉินไม่ได้ฆ่าหลิวข่าย ไม่ใช่ว่ามีเมตตากรุณา คนพันนี้ทำเลวมานับไม่ถ้วนจะตายก็ตายไป แต่เขามองเห็นแรงอาฆาตในสายตาของหวังเฉียงออก มองเห็นถึงความแค้นรุนแรงที่เขามีต่อหลิวข่ายออก เพียงแค่เรื่องที่แย่งปู่เย่เฉิงนี้ไปอย่างเดียว คงไม่ทำให้หวังเฉียงมีจิตอาฆาตแค้นรุนแรงขนาดนี้ได้ ต้องยังมีความอาฆาตแค้นใหญ่หลวงเรื่องอื่นอีกแน่ พูดจบ หยางเฉินก็ก้าวเท้าออกไปเมื่อเดินมาถึงหน้าประตูเขาก็หยุดฝีเท้าทันใด ในแววตาฉายรังสีหนาวอำมหิตออกไปกล่าวว่า ตั้งแต่วันนี้ไป สถานบันเทิงเมืองเจียงโจวทั้งหมดจะไม่มีกิจการสีเทาใดๆอีก ถ้าให้ฉันเห็นมีกิจการค้าประเวณีการพนันยาเสพติดแล้วก็ อย่าหาว่าพ่อไม่เตือนละ รับทราบ ด้วยประโยคนี้ทำเอาหวังเฉียงสั่นไปทั้งตัว เขาตกใจจนรีบคุกเข่าลงทันทีพลางพูดรับประกันว่า คุณหยางวางใจได้เลยครับ สถานที่นี้จะไม่เกิดธุรกิจสีเทาใดๆแบบตอนนี้ขึ้นอีกแน่นอนครับ สำหรับหยางเฉินแล้วล้วนไม่เคยลืมสถานะของตนเอง การค้าประเวณีการพนันและยาเสพติดทำลายผู้คนนับไม่ถ้วน ครอบครัวแตกสาแหรกขาด เขาคนเดียวอาจไม่มีความสามารถทำให้แต่ละคนห่างไกลจากการค้าประเวณีการพนันและยาเสพติดได้ ทว่าที่เมืองเจียงโจวนี้เขาสามารถทำให้เรื่องชั่วร้ายพวกนี้ค่อยๆหายไปได้ หยางเฉินถือโอกาสหยิบหน้ากากของตนเองขึ้นมา ใส่ให้เรียบร้อยอีกครั้งก็จากนั้นก้าวเท้าออกไป ตอนที่ประตูห้องส่วนตัวถูกพอลักกระเปิดออกจากด้านใน และหยางเฉินก็เดินออกมาแบบปลอดภัย เดิมทีผู้คนที่รอดูอยู่สรุปผลได้แล้ว ทว่าตอนนี้ทุกคนล้วนหน้าตาตื่นตกใจหมด หยางเฉินเดินออกมาทั้งที่มีชีวิตอยู่ เยสเค งั้นเสียงร้องโหยหวนเมื่อสักครู่นั้น เป็นใครกัน หยางเฉินกำลังตามหาฉินซี ทันใดนั้นกลิ่นหอมละมุนก็ลอยเข้ามาแตะจมูกก่อน ตามมาด้วยหญิงสาวกลิ่นกายหอมและหน้าอบอุ่นทนุถนอมพุ่งเข้ามาในอ้อมอกของตนเอง มือทั้งคู่กอดเขาไว้แนบแน่น บทที่ 125 หญิงสาวผู้อวดดี เมื่อถูกฉินซีกระโจนเข้ามากอดในอ้อมอกแบบกระทันหัน หยางเฉินถึงกับทำหน้าตกตะลึงอึ้งทึ่งเสียว มือทั้งคู่จึงค้างอยู่โดยพลัน จากนั้นถึงตอบสนองกลับมาเผยให้เห็นรอยยิ้มที่มุมปากอันอ่อนละมุนออกมา ก่อนจะกอดภรรยาไว้เบาๆ โชคดีที่ฉินต้าหยงออกไปนานแล้ว ไม่อย่างนั้นหากมองเห็นฉากนี้เข้า จะต้องเดาได้แน่นอน ว่าเมื่อสักครู่นี้ผู้ชายสวมหน้ากากที่ชนะและเอาตัวลูกสาวตนเองไป ก็คือหยางเฉินนั่นเอง คนที่มุงโดยรอบต่างทำท่าทางตกใจ ไม่เพียงเพราะฉินซีโผเข้ากอดผู้ชายคนนี้ที่เอาชนะและได้ตัวเธอไปเท่านั้น อีกทั้งยังเป็นเพราะว่าหยางเฉินสามารถเดินออกมาแบบปลอดภัยไร้บาดแผล ซูซานมองฉินซีกระโจนเข้าในอ้อมกอดของหยางเฉินแล้ว ก่อนจะทำหน้าตาซับซ้อนงุนงงสงสัย ถึงแม้ช่วงนี้หล่อนจะเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศได้ไม่นาน แต่ก็ยังติดต่อกับฉินซีมาโดยตลอด จึงรู้ดีถึงความสัมพันธ์ระหว่างฉินซีและหยางเฉิน ทว่าเมื่อสักครู่ที่ฉินซีแสดงอาการกังวลต่อหยางเฉิน อีกทั้งการกระทำในตอนนี้ด้วย อธิบายได้ว่าในใจเพื่อนสนิทคนนี้ของตนเอง คงมีใจให้ผู้ชายคนนี้ตั้งนานแล้ว บางทีแม้แต่ตัวเธอเองยังไม่ได้รู้สึกตัวเลยด้วยซ้ำ เสี่ยวซี ไม่คิดจะแนะนำสามีของเธอให้ฉันรู้จักสักหน่อยเหรอยะ กระทั่งออกมาจากเมืองคิงจนมาถึงข้างนอกซูซานถึงยิ้มถาม ทั้งยังจ้องหยางเฉินที่ถอดหน้ากากออกแล้วด้วยหน้าตาอยากรู้อยากเห็น ได้ยินสามีคำนี้เข้าไปเต็มๆ บนใบหน้าฉินซีก็แดงระเรื่อเป็นตำลึงสุก และไม่ได้ตอบโต้อะไร เพียงแค่มองค้อนซูซานนาทีหนึ่ง เธอจะไม่รู้ได้ที่ไหนกันว่าผู้หญิงคนนี้จงใจแกล้งถาม เธอเคยคุยเรื่องหยางเฉินกับซูซานมาตั้งนานแล้ว ในเวลานี้ฉินซีได้แต่พูดแนะนำกับหยางเฉินว่าหยางเฉินนี่คือเพื่อนสนิทของฉัน ชื่อซูซาน เรารู้จักกันตั้งแต่เริ่มเรียนม.ปลาย จากนั้นหยางเฉินเพียงแค่มองซูซานแล้วพยักหน้าให้เล็กน้อย และไม่ได้สนใจอะไรอีกผู้หญิงคนนี้ถึงแม้จะเป็นเพื่อนรักของฉินซี แต่กลับเป็นคนของตระกูลซู ใครก็ตามเพียงเชื่อมโยงความสัมพันธ์ถึงตระกูลอี้เหวิน เขาล้วนไม่ชอบทั้งนั้น ซูซานเหมือนรู้สึกได้ถึงความเย็นชาของหยางเฉิน เธอจึงลำบากใจพอสมควร นึกถึงก่อนหน้านี้ที่เมืองคิงเพราะไม่รู้แน่ชัดว่าหยางเฉินและฉินซีกำลังแสดงละคร กลับแทรกไปก่อความวุ่นวาย ชั่วขณะนั้นในใจก็เต็มไปด้วยการตำหนิตนเอง เมื่อกี้ฉันไม่รู้ว่าคุณกับเสี่ยวซีทำเพื่อให้ลุงฉินเลิกติดพนัน จึงแสดงละครฉากหนึ่งขอโทษนะ ทันใดนั้นซูซานมองทางหยางเฉินพูดขอโทษด้วยหน้าตาจริงใจ นี่กลับเกินกว่าความคาดหมายของหยางเฉิน แต่เขายังคงเมินเฉยอยู่มากเอ่ยปากบอกแบบนิ่งๆ ไม่เป็นไร คุณเป็นผู้ชายอกสามศอกแท้ๆทำไมถึงได้ใจแคบขนาดนี้ ฉันก็ขอโทษคุณไปแล้วคุณยังเลือดเย็นใส่ฉันอยู่อีกหรือ เมื่อสัมผัสถึงความเย็นชาของหยางเฉิน บนใบหน้าของซูซานก็โกรธเคืองอยู่บ้าง ในใจยิ่งไม่ได้รับความเป็นธรรม ผมบอกแล้วว่าไม่เป็นไรไง หรือว่าต้องให้ผมยิ้มแย้มให้คุณ ถึงจะถือว่าเป็นการยอมรับคำขอโทษของคุณ ท่าทีของหยางเฉินยังคงเฉยชา คุณกำลังดุฉัน ซูซาน กล่าวอย่างโมโห เมื่อสักครู่ทั้งสองคนยังสงบดีไม่มีเรื่องกันทันใดนั้นเหมือนเป็นศัตรูคู่แค้น นี่ทำให้ฉินซีปวดหัวสุดๆจึงรีบพูดทันที หยางเฉิน ซานซานเธอเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉัน คุณมีท่าทีที่ดีกว่านี้กับหล่อนสักหน่อยได้หรือเปล่า เธอไม่ได้ตำหนิหยางเฉิน แต่ทว่ามีการขอร้องอ้อนวอนระดับหนึ่ง จากนั้นรีบดึงมือของซูซานมาบอกว่าซานซานเธออย่าคิดเล็กคิดน้อยกับเขาเลยนะ เขาเป็นพวกปากหนักแบบนี้แหละ เพราะฉะนั้นเธอไม่จำเป็นต้องขอโทษพวกเรา เป็นฉันที่ควรขอโทษเธอถ้าตอนแรกฉันบอกความจริงกับเธอไป คงจะไม่เกือบพาเธอเข้ามาพัวพันด้วยหรอก เธอไม่รู้เมื่อกี้ตอนที่พ่อฉันจะเอาฉันเป็นของเดิมพัน ฉันปวดใจมากแค่ไหน แต่เธอที่ไม่รู้ความจริงกลับอยากแย่งฉันกลับมาแบบไม่สนใจความปลอดภัยของตัวเอง ทั้งยังยอมใช้เงิน 16 ล้านมาไถ่ถอนฉันอีก ตอนนั้นฉันรู้สึกประทับใจมากจริงๆนะ ซานซานพูดจริงๆนะฉันขอบใจเธอมาก ชินซีพูดติดต่อกันตั้งมากมาย ไม่ใช่เพื่อช่วยหยางเฉินแก้ตัวแต่ว่ารู้สึกประทับใจมากจริงๆโดยเฉพาะอยู่ภายใต้สถานการณ์แบบเมื่อสักครู่นั้น ซูซานยังสามารถก้าวออกมาแบบไม่หวาดกลัวทั้งสิ้น เดิมทีซูซานที่ยังโกรธหยางเฉินอยู่มาก จู่ๆความโกรธก็ได้มลายหายไปในชั่วพริบตา เมื่อเห็นฉินซีที่ดวงตาแดงก่ำดวงตาของหล่อนก็แดงเช่นกัน เธอกอดฉินซีไว้แล้วพูดว่า เสี่ยวซีอย่าพูดแบบนี้สิ พวกเราเป็นเพื่อนสนิทที่สุดกันนะ ไม่ต้องเกรงใจหรอก เห็นได้ชัดว่าหยางเฉินยังประเมินความสัมพันธ์ระหว่างผู้หญิงสองคนต่ำไป ทันใดนั้นเขาเองก็นึกเสียใจอยู่บ้าง ที่เมื่อสักครู่เย็นชาใส่ซูซาน ตระกูลอี้เหวินก็คือตระกูลอี้เหวิน ตระกูลซูคือตระกูลซูซูซานคือซูซาน เขาไม่ควรนำความเครียดแค้นต่อตระกูลอี้เหวินมาลงที่ตระกูลซู ยิ่งไม่ควรทำแบบนี้ต่อซูซานด้วย โฟล์คสวาเกนสีดำคันนั้นวิ่งมาอย่างบ้าคลั่งบนถนนตรงไปยังยอดเมฆาทันที คนตระกูลซูตั้งคฤหาสน์ของพวกเขาในเขตภูเขาจิ่วเฉิง เว้นเพียงแต่บนยอดเขาไม่มีสิทธิ์ ส่วนตระกูลร่ำรวยอื่นๆอยู่ที่ตีนเขาทั้งหมด หยางเฉินขับผ่านตระกูลซูพอดี นี่ เมื่อสักครู่หลิวข่ายปล่อยคุณออกมาได้อย่างไรกัน ซูซานอยากจะปรับความสัมพันธ์ระหว่างหยางเฉิน เพียงแค่นึกถึงความเย็นชาของหยางเฉินเมื่อสักครู่ เวลานี้หล่อนจึงสีหน้าไม่เบิกบานเท่าไรนัก หยางเฉินหัวเราะ พวกเขาขัดแย้งภายในกระทันหัน ผมเลยถือโอกาสหนีออกมา ซูซานส่งเสียงหัวเราะเยาะ คุณนี่ช่างดวงดีชะมัด แต่ว่านี่ผิดใจหลิวขายแล้วต่อไปเขาต้องมาหาเรื่องคุณแน่ ถ้าคุณขอโทษฉันฉันจะพูดเกลี้ยกล่อมพ่อให้เขาออกหน้าช่วยคุณ เวลานี้ซูซานทำหน้าตาหยิ่ง เหมือนกำลังพูดว่าเมื่อกี้นายคิดยังไงถึงกล้าดุฉัน ตอนนี้เป็นไง ยังไม่รีบขอร้องให้ฉันช่วยนายสักหน่อยหรอกเหรอ สำหรับความอวดดีของผู้หญิงคนนี้ หยางเฉินรู้สึกตลกอยู่บ้างแต่เพื่อฉินซีแล้วเขายังยิ้มบอกว่าเมื่อกี้เป็นผมทำไม่ถูก ไม่ควรเมินเฉยใส่คุณขนาดนั้น ผมควรพูดจาทำหน้ายิ้มแย้มกับคุณหนูซูมากๆขอโทษครับ คำพูดส่วนหน้าของหยางเฉินยังทำให้ซูซานดีใจมาก แต่ว่าคำพูดส่วนท้ายกลับทำให้หล่อนโกรธจนกัดฟันแน่น นี่คุณกำลังเสียดสีฉัน เสี่ยวซีเธอดูสามีเธอหน่อยสิ ฉินซีย่อมรู้นิสัยของเพื่อนสนิทคนนี้เป็นอย่างดี รีบพูดว่า เธอวางใจได้ รอกลับบ้านไปฉันจะจัดการเขาให้ดี รอเดี๋ยวกลับไปบ้านเธอต้องช่วยจัดการเขาให้ฉันนะ ให้เขาคุกเข่าสำนึกผิดไม่ใช่สิต้องคุกเข่าจนทรมาน โดยเฉพาะห้ามให้เขาขึ้นเตียงเธอด้วย ซูซานพูดจาแบบร้ายกาจมาก ฉินซีหัวเราะแล้ว ได้ เอาตามเธอว่ามาทั้งหมด หยางเฉินหัวเราะพลางส่ายหน้า สำหรับความรู้สึกไม่ดีต่อซูซานก่อนหน้านี้ หายไปหมดสิ้นแล้วไม่ว่าอย่างไรผู้หญิงคนนี้ก็ถือว่าเป็นเพื่อนสนิทที่ผ่านเกณฑ์ เสี่ยวซี คืนนี้สามีเธอล่วงเกินหลิวข่ายเข้าแล้ว ช่วงนี้เธอจะต้องระวังตัวนะ แต่เธอไม่ต้องกังวลจนเกินเหตุไป ฉันจะให้พ่อฉันออกหน้าจัดการเรื่องนี้ให้เอง ก่อนจะลงจากรถซูซานดึงมือของฉินซีมาพูดด้วยสีหน้าเป็นห่วง ในใจฉินซีรู้สึกซาบซึ้งกำลังอยากจะพูด หยางเฉินก็เอ่ยปากกระทันหัน เรื่องเล็กแค่นี้ไม่ต้องรบกวนตระกูลซูผู้ร่ำรวยออกหน้าหรอกครับ ถ้าไม่เกินความคาดหมาย หลังผ่านคืนนี้ไป เมืองเจียงโจวก็ไม่มีหลิวไข่อีกแล้ว คุณหมายความว่ายังไง ซูซานถามด้วยความสงสัย ความขัดแย้งภายในของเมืองคิงหลิวไข่อาจจะถูกคนอื่นแทนที่ไปแล้ว หยางเฉินตอบกลับ เพิ่งพูดจบรถยนต์ก็จอดที่หน้าประตูคฤหาสน์ตระกูลซูแล้ว ซูซานย่อมไม่เชื่อคำพูดของหยางเฉินเป็นธรรมดา มองตาค้อนทีหนึ่งพูดแบบอารมณ์เสีย อิทธิพลเมืองคิงของหลิวไข่ใหญ่มากสามารถเทียบได้กับตระกูลแถวหน้า จะถูกแทนที่ง่ายดายได้อย่างไรกัน พูดจบหล่อนก็ลงจากรถโบกมือให้ฉินซี เสี่ยวซีมีเวลาพวกเรานัดเจอกันอีกนะ ได้ไว้เจอกัน ฉินซีโบกมือร่ำลา ในเวลานี้เองรถแลนด์โรเวอร์สีดำคันหนึ่งค่อยๆขับเข้ามา ซูซานยังไม่ได้ตั้งสติทันใดนั้นแสงไฟที่ส่องทำให้เธอตาพร่ามัว เธอจึงยืนเอามือบังดวงตาเอาไว้โดยจิตสำนึก ในเวลานี้เครื่องยนต์ของแลนด์โรเวอร์คำรามเหมือนสัตว์ป่าดุร้าย คำรามเหยียบคันเร่งจะพุ่งชนมายังทิศทางของซูซานโดยตรง